Episode นี้เราจะพูดถึงวิธีหยุดความคิดลบ และก็ปรับเราให้เป็นคนที่คิดบวกมากขึ้น หากคุณกำลังมีความคิดลบผุดขึ้นมาตลอดเวลา ไม่รู้ว่าจะหยุดมันยังไงดี แล้วก็อยากจะปรับตัวเองให้เป็นคนที่สดใสมากขึ้น คลิปนี้สร้างมาเพื่อคุณค่ะ ซาร่าก็เป็นคนที่มีความคิดลบผุดขึ้นมาบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ซาร่ามีวิธีที่จะทำให้เราหยุดความคิดลบ แทนที่ด้วยความคิดบวก แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่เป็นบวกในชีวิตของเรา ซึ่งวันนี้ซาร่าจะแชร์ สาม ขั้นตอนแบบ step by step ที่ทุกคนสามารถทำได้ ซึ่งจะทำให้เราหยุดความคิดลบ ปรับเป็นความคิดบวกได้แบบไม่ยากค่ะ แต่ก่อนซาร่าก็เคยเป็นคนที่คิดเยอะ แล้วก็จมอยู่กับความคิดลบ เช่นว่าตอนที่ซาร่าทำธุรกิจแล้วก็ตัดสินใจผิดพลาด ซึ่งมันก็ทำให้เราเกิดความเสียหาย ซาร่าก็กลายเป็นว่าคิดวนลูป กลัวมันจะผิดพลาดอีก กลายเป็นว่าไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่กล้าขยับไปไหน ซึ่งการที่เราคิดลบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณของเราที่จะปกป้องตัวเองจากภัยอันตรายทั้งหลาย ลองดูในธรรมชาติ เช่นว่าสุนัขเนี่ยเวลาที่เราไม่รู้จักมันแล้วเราเข้าใกล้มันเนี่ยมันก็จะเห่าทันที มันเป็นกลไกทางธรรมชาติที่ทำให้เราคิดลบกลัวกังวลหรือประหม่า แต่ว่าถ้าเราคิดลบมากเกินไปจนกลายเป็นว่าเราคิดแบบนั้นเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว เราก็จะมีความสุขได้ยาก แต่ข่าวดีก็คือคนเราไม่สามารถคิดสองอย่างได้ในเวลาเดียวกัน เช่นว่าเราไม่สามารถมีความสุขในขณะที่เศร้าได้ หรือว่าเราไม่สามารถหัวเราะในขณะที่ร้องไห้ได้ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถปรับความคิดลบขจัดมันออกไปแล้วก็แทนที่ด้วยความคิดบวกได้ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าเราจะทำได้ยังไง การฝึกคิดบวกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในการที่จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น มันเป็นเหมือนกับการตั้ง direction ว่าเราอยากจะเป็นคนแบบไหน อยากมีชีวิตแบบไหน อยากจะมีความรู้สึกแบบไหน ซึ่งเมื่อเราคิดบวก เราก็จะสามารถมองเห็นสิ่งดีๆรอบตัว ดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดคนดีๆเข้ามาหาเราได้มากขึ้น เทคนิคในการที่จะปรับความคิดของเราให้คิดบวกได้ก็คือ ต้องรู้จักจับความคิดของเราให้ได้ มีสติรับรู้ความคิดของเรา ซึ่งทำให้เราสามารถรู้เท่าทันความคิด แล้วก็เปลี่ยนความคิดลบให้เป็นความคิดบวก ลองถามตัวเองว่ามีความคิดลบอะไรที่ผุดขึ้นมาในหัวบ่อยๆ แล้วเมื่อเราจับความคิดลบนั้นได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ขั้นแรกก็คือ หยุดความคิดลบ เมื่อใดก็ตามที่เราจับได้ว่าเรากำลังคิดลบ ขอให้บอกกับตัวเองว่า หยุด ฉันจะไม่คิดแบบนั้น เช่นว่าเมื่อเราจับได้ว่ามีความคิดผุดขึ้นมาว่า ฉันมันแย่อีกแล้ว ขอให้เราบอกว่า หยุด ฉันจะไม่คิดแบบนั้น หยุดกระแสความคิดลบก่อนที่มันจะวนลูปทำให้เรารู้สึกดาวน์ จับความคิดลบของเราให้ได้ก่อน เพื่อที่ทำให้เราสามารถขจัดมันออกไปได้ ขั้นที่สองก็คือ แทนที่ความคิดลบด้วยความคิดบวก เราต้องขจัดความคิดลบที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเรา แล้วก็แทนที่ด้วยความคิดบวกที่จะส่งเสริมเราในทางที่ดีขึ้น วิธีง่ายๆก็คือให้เราเขียนลงไปว่ามีความคิดลบอะไรบ้างที่ผุดขึ้นมาบ่อยๆ จากนั้นก็เขียนความคิดบวกที่คุณอยากจะให้มาแทนที่ความคิดลบเหล่านั้น เช่นว่าความคิดลบของเราคือฉันไม่ดีพอ ความคิดบวกที่เราอยากให้มาแทนที่ก็คือฉันกำลังพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นทุกวัน หรือความคิดลบว่าไม่มีใครสนใจฉันเลย ความคิดบวกที่อยากให้มาแทนที่ก็คือฉันมีคนที่รักแล้วก็สนับสนุนฉัน หรือว่าความคิดลบที่ว่าชีวิตฉันไม่มีอะไรดีเลย ความคิดบวกที่อยากให้มาแทนที่ก็คือฉันมีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ฉันมีความสุขทุกวัน ลองเขียนลิสต์ดูว่ามีความคิดลบใดบ้างที่ผุดขึ้นมาบ่อยๆ แล้วก็ความคิดบวกใดที่คุณอยากเอามาแทนที่มัน แล้วเมื่อใดก็ตามที่คุณมีความคิดลบผุดขึ้นมา ก็ขอให้หยุดมันแล้วก็แทนที่ด้วยความคิดบวก มันเป็นการฝึกตัวเองให้คิดบวกซ้ำๆๆๆๆๆ ยิ่งเราทำบ่อย มันก็จะยิ่งคิดบวกได้ง่ายขึ้น ขั้นที่สามก็คือ ขอให้เราโฟกัสในสิ่งที่เป็นบวกในชีวิต บางทีเราคิดลบผุดขึ้นมาบ่อยๆ เพราะว่าเราขาดความคิดบวกหรือขาดเรื่องดีๆที่เราใส่ใจกับมันในชีวิต มันเหมือนกับว่าเราปล่อยให้ชีวิตของเรามืดมัว ทำไมเราไม่เปิดไฟเปิดแสงสว่างให้ชีวิตของเรา ยกตัวอย่างเช่น คุณกำลังประสบกับปัญหาในที่ทำงานไม่มีความสุขเลย แทนที่เราจะบ่นเรื่องนั้นบ่อยๆบ่อยๆ ขอให้เราหยุดทำแบบนั้น แล้วก็เปลี่ยนไปพูดถึงเรื่องดีๆที่ทำให้เรามีความสุข เช่นว่าเราพูดถึงความสุขในการไปเที่ยวกับครอบครัว หรือว่าไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อน คงไม่มีใครอยากจะอยู่ใกล้คนที่บ่นตลอดเวลา เพราะว่าถ้าเราอยู่ใกล้คนแบบนั้นน่ะ เราก็จะรู้สึกดาวไปด้วย ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ย เราต้องไม่เป็นคนแบบนั้น เราต้องไม่เป็นคนที่พูดถึงแต่เรื่องลบๆ แต่พูดถึงเรื่องดีๆ ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีไปด้วย วิธีที่จะช่วยให้เราคิดถึงเรื่องที่เป็นบวกในชีวิตได้ง่ายขึ้นก็คือ เขียนลงไปว่ามีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นว่าเรารู้สึกขอบคุณที่มีคนรอบตัวคอยดูแลเรา เราได้รับคำชมหรือว่าเราทำอะไรประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆก็ได้ เช่นว่าฉันรู้สึกดีที่แฟนของฉันทำอาหารให้ทาน หรือว่าเจ้านายของฉันกล่าวชมว่าฉันทำโปรเจกต์ได้ดี หรือว่าฉันทำตามเป้าหมายในการออกกำลังกายของฉันได้ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกดีเมื่อพูดถึงมัน แล้วก็ขอให้เราพูดถึงเรื่องดีๆให้มากขึ้น ลดเวลาในการพูดถึงเรื่องลบๆ เพื่อเป็นการปรับ mindset ของเราให้เป็นบวกแล้วก็มีพลังมากขึ้น และสิ่งสำคัญที่เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จเลยก็คือ วินัย วินัยในการฝึกตัวเองให้หยุดความคิดลบแล้วก็แทนที่ด้วยความคิดบวก เราทุกคนมีพลัง ความคิดของเรามีพลังในการกำหนดว่าชีวิตของเราจะเป็นบวกหรือเป็นลบ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความคิดลบ control ชีวิตเรา ขอให้เราฝึกคิดบวกให้เป็นนิสัย และชีวิตของเราจะสดใสมากขึ้น หากคุณต้องการทราบถึงการฝึกนิสัยที่จะช่วยคุณคิดบวกได้มากขึ้น ก็สามารถดูวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆในการพัฒนาตัวเองให้มีความสุขมากขึ้น แล้วพบกันใน episode หน้าค่ะ